สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอ Siriraj
สวัสดีครับ การผ่อนคลายสายตาเป็นการป้องกันโรคตาแห้งที่ได้ผลดี วันนี้รายการพบหมอ Siriraj มีวิธีการป้องกันและถนอมดวงตามาให้ชมกันครับ
อาการตาแห้งมีได้หลายสาเหตุ แต่ที่พบได้บ่อยคือมีการสร้างน้ำตาลดลงในคนสูงอายุนะคะ คนที่กินยาประจำบางอย่างอยู่ เช่นยาแก้แพ้ ยาคลายเครียด คนที่ใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ถูกวิธี คนที่เคยทำผ่าตัดตาหรือหลังผ่าตัดเลสิกนะคะ คนที่ ใช้สายตานานๆนะคะ โดยเฉพาะทำหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในช่วงอากาศหนาวนะคะ หรือที่มีลมแรงๆ พวกนี้ก็ทำให้ มีเกิดอาการตาแห้งขึ้นได้ การดูแลดวงตาและป้องกันตาแห้งก็ต้องดูตามสาเหตุนะคะ เช่นคนที่ใช้สายตานานๆ ก็ควรที่จะพักสายตาเป็นระยะระยะนะคะ สักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ คนที่ต้องกินยาแก้แพ้เป็นประจำที่ทำให้ตาแห้งก็จะต้องมีน้ำตาเทียมเนี่ยเสริมเข้าไปด้วย คนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ไม่ควรจะใส่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ คนที่ต้องทำงานในที่ที่มีลมหรือว่าแดดแรงๆที่ร้อน ก็อาจจะต้องมีแว่นกันแดดหรือกันลมเนี่ยนะคะจะช่วยป้องกันเรื่องตาแห้งเนี่ยได้ การดูแลดวงตาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเราปล่อยให้ตาแห้ง จะทำให้ผิวกระจกตาไม่เรียบใส กระจกตาอักเสบนะคะ ทำให้เกิดการระคายเคืองและตาพร่ามัวได้ นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่บำรุงสายตา เช่นพวกผักผลไม้ ปลาหรืออาหารทะเลที่มีกรดไขมันที่จำเป็นหรือโอเมก้าสาม ก็จะช่วยให้น้ำตาระเหยช้าลง อย่างไรก็ตามเราควรถนอมสายตาด้วยการไม่ใช้สายตานานๆนะคะ พักสายตาเป็นระยะระยะ แล้วก็กระพริบตาบ่อยๆ ก็จะช่วยได้นะคะ
การดูแลที่ถูกวิธีสุขภาพตาที่ดีจะเป็นของคุณนะครับ ในช่วงดูแลห่วงใยใส่ใจสุขภาพ มีประโยชน์ของน้ำตามาให้ชมกันครับ
ประโยชน์ของน้ำตาคือช่วยเคลือบพื้นผิวของกระจกตานะคะ ช่วยลดอาการระคายเคืองหล่อลื่นให้เกิดความสบายตา และที่สำคัญคือมีสารซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด